สวัสดีนี่น้องบ่าวก็วันนี้ก็จะมาเอาเงินไปโยนเล่นอ่ะเงินฟรีอ่ะ <laughs> ตอนนี้มันก็แจกวันละสองหมื่นห้าเนาะไอเนี่ยไอ จี พี เนี่ยเราก็มาลองเปิดบล็อกดาวดูนะเผื่อเป็นแนวทางให้คนรุ่นหลังอะไรนี่อยากมาเปิดแบบกูเปิดได้ไงวะอะไรเงี้ยแล้วอยากเปิดตามอะไรงี้นะเออก็ช่างแม่งเถอะเดี๋ยววันนี้เปิดสักห้าแสน จี พี แล้วกันนะเก็บไว้เออเก็บไว้ทำหาอะไรวะเก็บไว้ทำเออตอนนี้นะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากูจะเอาตัวอะไรกูมีหมดแล้วอ่ะพูดขนาดนี้ก็เปิดไปเลยครับฮัลโหลโอเคกูต้องกดอีกรอบนี่วะกดไปเลยกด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 อืมเปิดตัวแรกได้เลยนี่กูนี่มันเกินไปปะวะได้ตัวแรกเลยอะแบบกดแบบไม่ได้ตั้งตัวครับน้องๆเออแล้วก็แพ็คที่สองก็กดหน่อยแล้วกันอุ้ยได้ตำนานอีกแล้วเฮ้ยกูได้สองแพ็คติดงงโอ้แหลกแหลกแหลกใครอะทำไมมันมืดๆวะใครอะร้อยเลยนี่เนาะร้อยเลยโอ้โหเบอร์แคมป์กูก็ไม่รู้หรอกอยู่ดีๆกูก็มาเปิดอะถ้ามาขนาดนี้แล้วก็เปิดต่อสิครับน้องๆไปสิโอ้กูนึกว่าจะมาต่อแดกเกลือเออนี่ไงพื้นหลังสีทองนี่ไงมาสองตัวเลยสัตว์ไม่มีบอลดำให้กูเลยเอาใหม่เอาใหม่นี่เอาใหม่โอมอ่ากูจะบอกว่าอะไรดีวะมีใครวะปูโยกูก็มีแล้วอะเออช่างแม่งกูกดแม่งเลยแล้วกันกูไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแล้วนี่โอ้แดกเกลือไอสัตว์นี่ไงมันมันเริ่มไม่ขลังแล้วกูกูกูต้องใช้คาถาละใช้คาถาอะไรดีนี่ตอนนี้กูเปิดไปเท่าไหร่แล้วนี่เปิดไปทั้งหมดสิบสองตัวแล้วนะตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดมาก็กดไปอีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันโอ้ยเคียเกลืออีกแล้ว
One eternity later.
อ่ะกูก็ไม่รู้จะใช้สูตรอะไรก็กดแม่งเลยแล้วกันโอ้ยเด็กเกลืออีกแล้วโอ้บอลขาวมาเอ้ยกูว่ารอบนี้มาเพราะส่วนมากมันแบบมันจะมันจะไล่เลเวลเว้ยมันจะไล่เลเวลสามสามครั้งแบบได้บอลดำอะไรเงี้ยแบบไม่ก็ช่างแม่งอะกดเลยแล้วกันโอ้ยกูว่าบอลดำโอ้โหบอลขาวสะอาดรอบนี้แหละนะโมพุทธายะกดไปเลยแล้วกันมันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยมันมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วต่อไปบอลดำบอลดำบอลดำอะไรตำนานเฮ้ยตำนานตำนานตำนานกูเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยแสนหนึ่งแล้วมั้ยเกินไปปะวะมันโกงกูปะเนี่ยฮัลโหล โอ้มาสองแพ็คแรกไม่มาอีกเลยงงอะไรมากูต้องใช้สูตรอะไรเนี่ย ไหนดูซิเออร์วินมีแล้ว เอาใครดีเอาคาซิยาสไหม คาซิยาสแล้วกันเนาะ ไม่พูดเยอะครับกดเลยแล้วกัน กูไม่มีคาทงคาถาเลยไป โอ้ยเฮีย สงสัยต้องต้องใช้คาถาหน่อยละ
One eternity later.
เอาละหลังจากที่เมื่อกี้ไปนั่งสมาธิมาห้าสิบปีกูก็กดต่อเลยแล้วกันเออ โอ้โห โอม ตำนาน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 เฮีย เฮ้ย ใครอ่ะ อันนี้ตำนานเหรอ ไอ้เหี้ยตำนานบอลทอง ใครวะ มึงคือใครเนี่ยแฮร์รี่เคนเหรอ เฮ้ยโอ้โหตำนานบอลทอง ทองแบบทองจ๋าๆเกือบเกือบบอลเงินน่ะตำตำนานหาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแฮร์รี่เคนนะเนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์ เดี๋ยวกูต้องไปดูทีมกูก่อนว่าทีมกูขาดอะไร มันไม่ร่อยเลยดิ แบบเปิดไม่มายี่สิบแพ็คติดแล้วนี่ไอ้เหี้ยไหนลองใส่รวมตำนานดิ อ่ะปูโยเข้ามาแทนใครดี แทนฟันไดแล้วกัน เบคแฮมร่างนี้กูก็มีอ่ะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกูมีแบงค์เดอะบัวเหรอ เฮ้ยแต่กูก็มีตำนานทั้งทีมแล้วนี่หว่า ตำนานแบบทั้งทีม ใครเป็นแบ็คขวาบ้างวะ <laughs> หรือจะเล่นเซนเตอร์สามดีไม่เป็นไรชอบอารอนวานบิซากาก็ใส่ไปเลยแล้วกัน เออช่างแม่งเหอะกูกดเลยแล้วกัน กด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  โอ้ยเฮียทำไมมันเกลือ โอ้เคิร์ซูมาไม่ได้อยากได้ เปิดไปห้าสิบตัวแล้วนะเนี่ย โอ้ใครเนี่ยไม่ใช่แฟรงกี้เดยองเป็นเอลเดยองใครวะ จัดไปอีกสองหมื่นห้าพันเหรียญ เฮ้ยมันจะไม่ได้จริงเหรอวะ ชิเซนโก้เก็บไว้หน่อยแล้วกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาตามล่าบอลดำ กด กดแบบไม่ได้ตั้งตัวนี่แน่ โอ้มันมันมันบั๊กวะเนี่ย โอ้มีเกป้าดิสปาราก้าด้วย อ๋อตำนานมาไอสัตว์มึงมาให้กูทีเดียวสองตัวเลยแบบแบบแพ็คเดียวอ่ะสองหมื่นห้ามึงมา มึงมามึงมามึงมา นะโมพุทธายะโอ้โห กูไม่น่าเลย
A few moments later.
เปิดไป เป็นเป็นแสนเป็นล้านยังไม่ได้ตำนานเลยอะ ไป โอ้ย โอ้โห กูนั่งสมาธิอีกสักสิบปีก่อนนะ เดี๋ยวมาเปิดต่อ อ่ะ แพ็คสุดท้ายแล้วกัน กูขอละ เอ่อ เอาล็อบสั้นมาก็ได้ ถ้าพูดขนาดนี้แล้วมึงก็มาให้กูหน่อยละกัน อุ้ย อุ้ย เชี่ยมาจริง